มาทำเมนูขนมปุยฝ้ายกันค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงโถแล้วตีให้ขึ้นฟูก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งหมดลงชามผสมนะคะ โดยเราจะร่อนแป้งกับผงฟูก่อนค่ะ ใช้แป้งเค้กทั้งหมด 250 กรัมนะคะ แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชา เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 210 กรัม กะทิ 50 กรัม น้ำเปล่า 200 กรัม แล้วก็แต่งด้วยกลิ่นมะลิ 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 1 ฟอง แล้วก็สารเสริม SP จำนวน 8 กรัมค่ะ ตัวนี้จำเป็นต้องใช้นะคะ เขาก็จะช่วยให้ขนมของเราตีขึ้นฟูได้ง่าย และเนื้อขนมก็จะมีความนุ่มอร่อยค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันคร่าวๆก่อนนะคะ เวลาเราเปิดเครื่องตีตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตีด้วยสปีดต่ำก่อนนะคะ สัก 1 นาทีให้ส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดีก่อนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหยุดเครื่องปาดขอบอ่างก้นอ่างสัก1รอบค่ะ จากนี้เราก็จะตีด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะคะ ตีจนส่วนผสมทั้งหมดของเราขึ้นฟูแล้วก็ขาวข้นค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณ 10 นาทีนะคะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังเครื่องตีของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ผ่านไป 5 นาทีเราก็จะพักเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดขอบอ่างก้นอ่างค่ะ ส่วนผสมของเราจะได้เข้ากันดีๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตีมาจนส่วนผสมของเราได้ที่แล้วนะคะ สังเกตว่าเขาก็จะมีความขึ้นฟูแล้วก็ขาวข้นแบบนี้นะคะ ลองใช้หัวตะกร้อหยอดดูนี่ค่ะ ลักษณะแป้งเขาก็จะข้นประมาณนี้นะคะ เราก็จะแบ่งแป้งออกมาเล็กน้อยนะคะ เอามาผสมสีไว้ใช้แต่งหน้าขนมกันค่ะ ซึ่งในคลิปวันนี้เราก็ใช้เป็นสีแดงสตรอเบอรี่นะคะ ความเข้มก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นถ้วยปาเนโทนไซส์ 5 เซนนะคะ ก็หยอดไม่ต้องเต็มพิมพ์มากนะคะ เหลือพื้นที่ไว้แต่งหน้าขนมด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็หยอดแป้งสีชมพูของเราลงไปนะคะ ถ้าใครอยากให้หน้าขนมแตกสวยก็แนะนำให้ใช้น้ำมะนาวกรีดเป็นรูปกากบาทนะคะ ขนมของเราก็จะแตกเป็นแฉกเสมอกันค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้เราก็จะได้ขนมทั้งหมด 11 ถ้วย เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ เราก็จะนึ่งในน้ำเดือดนะคะ ด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา 15 นาที ครบเวลาขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตาวางพักไว้ให้เย็นสนิท เมื่อขนมของเราเย็นสนิทดีแล้ว แนะนำให้เพื่อนๆเก็บใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องนะคะ หน้าขนมของเราจะได้ไม่โดนลมแล้วก็จะไม่แห้งค่ะ สำหรับเนื้อขนมของเราที่ได้วันนี้เขาก็จะมีความฟูนุ่มทานง่ายไม่ฝืดคอ รสชาติก็หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานมากค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ทำง่ายแล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ